เฮ้ยเพื่อนหนังสือเล่มนี้ดีมากเลยอ่ะ อ้าวคลิปกลับด้าน อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ หลายคนเจอปัญหาเซลฟี่และคลิปกลับด้านใช่ไหมคะ วันนี้เติ้ลมีวิธีแก้แบบง่ายมากๆมาบอกทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ไปที่ฝั่ง Android ก่อนนะคะ เข้าแกลเลอรี่ของเราเลยค่ะ กดแกลเลอรี่ขึ้นมา เลือกคลิปที่เราต้องการจะกลับด้านนะ หน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมานะคะทุกคน เห็นรูปดินสอไหมคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้ามาก็จะเจอหน้านี้นะคะ ทุกคนเห็นรูปลูกศรซ้ายขวานี่ไหมคะ คลิกเข้าไปเลยจ้า นี่ค่ะ คลิปของเรากลับด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กดบันทึกที่มุมขวาด้านบนเลยค่ะ และวิดีโอก็จะเซฟลงเครื่องของเราแบบอัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวเติ้ลจะไปสอนฝั่ง iPhone บ้างนะคะทุกคน เข้าไปที่แกลเลอรี่เลือกคลิปของเราเลยค่ะ จากนั้นไปที่ Edit ขวาบนค่ะ และเห็นรูปสี่เหลี่ยมนี่ไหมคะ กดเข้าไปจ้ะ หลังจากนั้นเราก็กดรูปนี้เลยลูกศรซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ตอนนี้คลิปของเรากลับด้านเข้าสู่โหมดปกติแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนง่ายมากๆเลยลองไปทำตามกันดูนะคะ ได้ไม่ได้ยังไงบอกเติ้ลมาด้วยนะ